ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังได้แสดงความห่วงใยต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยยืนยันไม่ทอดทิ้งจังหวัดเชียงใหม่ดูแลทุกจังหวัดอย่างทั่วถึง
ครับ อืมครับผม
จากการลงพื้นที่พบปะประชาชนนะคะที่โรงเรียนวัดเวฬุวันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีหลายประเด็นที่นายกรัฐมนตรีห่วงใยไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดปัญหาขาดแคลนพลังงานปัญหาโควิด สิบเก้า และปัญหาสินค้าอุปโภคบริโภคราคาแพงโดยรัฐบาลยืนยันว่าทำอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหาในทุกๆด้านโดยปัญหายาเสพติดเป็นอันตรายมากที่สุดสิ่งสำคัญก็คือต้องสร้างภูมิคุ้มกันด้านความคิดให้กับลูกหลานซึ่งก็ต้องสร้างตั้งแต่เด็กค่ะเพื่อลดจำนวนผู้เสพรายใหม่ส่วนประเด็นปัญหาสินค้าราคาแพงนั้นไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันราคาสินค้าอุปโภคบริโภคทุกประเทศก็ประสบปัญหาเหมือนกันหมดโดยรัฐบาลก็ได้ลงมาดูแลแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนฉะนั้นก็ต้องช่วยกันไปสักระยะก่อนจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นโดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้
โดยนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาต้อนรับบอกว่าดีใจที่ได้มาเจอครับและรักชาวเชียงใหม่ทุกคนสบายใจที่ทุกคนมีรอยยิ้มให้นะครับซึ่งเป็นเรื่องน้ำใจไมตรีที่มีให้กันยืนยันว่าไม่เคยทอดทิ้งจังหวัดเชียงใหม่ทุกจังหวัดก็ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรมด้วยนอกจากนี้ก็ยังฝากให้ดูแลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์บ้านเมืองจะอยู่ได้เพราะพลังความรักความสามัคคีของคนไทยทุกคนนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มีหลายอย่างที่เป็น ประเด็นที่ต้องห่วงใย นะไม่ว่าจะเรื่องสถานการณ์ยาเสพติดไม่ว่าจะเรื่องสถานการณ์ในเรื่องของ โควิด สิบเก้า ใช่ไหมสถานการณ์ของการขาดแคลนพลังงานการในเรื่องของขาดแคลนในเรื่องของ อุปโภคบริโภคราคาแพง วันนี้เมื่อสถานการณ์ไม่ปกติเอาละ รัฐบาลก็ต้องลงมาดูแลแต่จะดูแลได้มากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่มาที่เรามีอยู่ถูกไหม นะเพราะว่าทุกประเทศมันเจอเหมือนกันหมดเลยตอนนี้ยิ่งกว่าเราอีกนะ น้ำมงน้ำมันค่าอาหารอาหารมันหมดอะทุกอันอะ เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นก็ขอคงต้องช่วยกันช่วยกันไปสักระยะหนึ่งก่อนจนกว่าสถานการณ์ข้างนอกมันจะดีขึ้นมาบ้างเจอพวกเราก็ดีใจ แล้วก็ รักชาวเชียงใหม่ทุกคน ทุกครั้งที่มาหรือทุกครั้งที่ไม่ได้มา แผนงานโครงการต่างทั้งหมดผมไม่ได้เคยไปนิ่งทิ้งจังหวัดเชียงใหม่ออกไปเลย นะผมดูจากสถิติการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐมาที่ผ่านมาแปดปีของผมเนี่ย จังหวัดเชียงใหม่อยู่อันดับต้นๆทั้งสิ้น นะเพราะผมไม่